สวัสดีครับ ผมปันซูบารุพระรามสองนะครับ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการใช้ Web Link นะครับ บนรถ Subaru Forester นะครับ ว่าใช้อย่างไรนะครับ มาดูกันเลย ครับ ขั้นแรกนะครับ เราก็ต้องโหลดตัว Web Link มาลงมาในเครื่องก่อนนะครับ หลังจากนั้นครับเราก็เสียบสาย ยู เอส บี ครับ เพื่อที่จะต่อกับตัวรถนะครับ อ่า แล้วก็เสียบสาย โอเคครับ หลังจากนั้น เราก็ รอให้เครื่องโหลดครับ จะกำลังเชื่อมต่อนะครับ ตอนนี้ Web Link กำลังจะเสียบ แล้วก็เราก็กดอนุญาตครับ ให้ใช้ตัว Web Link นะครับ อ่า ตัวนี้เราก็สามารถที่จะใช้ตัว Web Link ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองใช้ดูครับว่าสามารถเปิด ตัว อ่า YouTube ได้เลยไหม
ถ้าโลกนี้ไม่มี จี พีเอส
อ่า
สองพระเอกอยู่
ครับผม ตัวนี้เราก็สามารถที่จะดู YouTube ในขณะที่เราอยู่บนรถได้ครับ แต่ว่าการใช้ Web Link นี้ครับไม่สามารถใช้ในขณะที่เราขับรถได้นะครับ เราสามารถใช้ตัว Web Link ในขณะที่เราจอดรถอยู่เท่านั้น ครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนะครับ สาธิตการใช้ Web Link นะครับบนรถ Subaru Forester นะครับสำหรับคลิปหน้าครับจะมีคลิปอะไรดีๆ มานำเสนอลูกค้าฝากติดตามเพจผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ